มันขึ้นเลยอ่ะพี่
จริงปะ
ใช่
จริงปะเนี่ย
อืม
ขอดูกระจกหน่อยอุ้ยจริงด้วยอะ
มหัศจรรย์มาก
คือมิวกี้ชอบฟิลเลอร์ตัวนี้มากค่ะหมอเบนฉีดไปอะแล้วมันละมุนเลยอะมันแบบไม่รู้สึกว่าแบบ
อืม ตุยตุย
เออเป็นตุยตุยหรือว่าเป็นก้อนหรืออะไรเลยอะค่ะ อะกาลิโก มาอีกแล้วติดใจหมอเบนค่ะวันนี้ค่ะมิวกี้อยากฟิลเลอร์ปากมากเลยค่ะหมอเบน
ได้อันนี้ในส่วนของฟิลเลอร์ปากนะคะ จะเป็นตัวยี่ห้อ
ค่ะ
e w a จะเป็นภาษาฝรั่งเศส แต่ว่าเป็นแบรนด์ที่ผลิตโดยประเทศเกาหลี ที่น่าแปลกกว่านั้นคือที่เราเคยได้ยินคือยี่ห้อเกาหลีเนี่ยมาจากบริษัท LG Chem ที่ปกติผลิตมือถือทีวีตู้เย็น
ค่ะค่ะ ทีวี
ใช
อ่าถูก
่ ค่ะ แต่จริงๆแล้วค่ะ LG เขาเป็นบริษัทที่เป็นเหมือน global brand ละ ก็คือผลิตหลายอย่าง
ค่ะ
แล้วตัวนี้เนี่ยผลิตมามากกว่า
เนี่ย
10 ปีแล้วแล้วก็ขายไป 40 ประเทศทั่วโลก
อื ม
แต่โชคดีที่คลินิกของเราได้เป็น Exclusive ที่ได้นำมาใช้ในประเทศไทย
อ๋อเหรอคะ
ใช่ จะแนะนำเป็นตัวนี้เลยว่าเน้นในเรื่องของการฉีดคางได้ปากได้แล้วก็ขมับตัวนี้
ทั้งคางทั้งปากทั้งขมับ
แล้วที่สำคัญที่ว้าวสุดๆ คือเขามียาชาผสม จากที่เรากลัวเจ็บหรือว่าเราคิดว่ามันเจ็บ คุณหมอบอกเลยว่าตัวเนี้ยตอนที่เดินยาเนี่ย feeling มันจะแบบ smooth กว่า
โอ้โหว้าวมาก
ว้าวมากเลย แล้วก็ตัวนี้จะบอกว่าวิธีการเช็คก็ไม่ยากค่ะ ของเขาก็จะมีโค้ดมาให้เนาะ แล้วก็เหมือนเดิมเลย ต้องมีภาษาไทยกำกับข้างกล่อง แล้วเวลาที่เราแกะออกมา
อ่า
ตัวยาเนี่ยค่ะจะอยู่ใน packaging ที่ซีลมาทุกด้านนะคะ ขออนุญาตนะ และที่สำคัญตัว syringe ของเขาอะค่ะ ได้รับรางวัลด้วย
ค่ะ
ก็เป็น syringe ที่ทำให้คุณหมอฉีดง่ายช่วยในการฉีดทำให้คุณหมอฉีดแล้ว
อ๋อ
flow ของตัวยาลื่นขึ้น ดีขึ้น ก็จะทำให้เวลาที่ฉีดคนไข้ก็จะไม่เจ็บ
อ๋อเหรอคะ
อันนี้เขามีข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือเขาจะมีตัวโค้ดมาให้ในกล่องเลยว่า เวลาที่คุณมิวกี้มาฉีดที่นี่เนี่ย คุณมิวกี้ฉีดล็อตอะไร ผลิตเมื่อไหร่ มันหมดอายุเมื่อไหร่ แล้วคุณหมอก็จะเก็บไว้ในประวัติให้คนไข้แต่ละท่าน
อืม อุ้ยดีมากเลยค่ะหมอเบนอันนี้คือแบบกี้สบายใจมากไว้ใจหมอเบนค่ะวันนี้ว่ามิวกี้จะต้องสวยด้วยหมอเบนแน่
ได้เลยค่ะ ได้ งั้นเราก็ไปกันเลยเนาะ
ๆไปเลยค่ะหมอเบน เซ็กซี่จือเปล่าไม่ต้องจือนะคือทำแบบเนี้ยอะไรนะคะคุณเนย
นี่อันนี้คืออยู่ได้นานไหมคะหมอเป็น
ประมาณ1 ปีค่ะ
คือมิวกี้ชอบฟิลเลอร์ตัวนี้มากค่ะหมอเบนฉีดไปอ่ะแล้วมันละมุนเลยอ่ะมันแบบไม่รู้สึกว่าแบบ
อืม ตุยตุย
เออเป็นตุยตุยหรือว่าเป็นก้อนหรืออะไรเลยอะค่ะ